สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดเลยค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยว หรือว่ามาลงแพกันที่แหลมห้วยกระทิงจ้า นี่เลยค่ะ ก่อนจะลงแพ เราก็จะมาถ่ายรูปตรงแลนด์มาร์คของเขาก่อนค่ะ พอถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ถึงเวลาลงแพกันค่ะ สมาชิกของเราในวันนี้ก็เยอะแยะหลายคนเลย เราก็สั่งอาหารมาหลายอย่างเลยจ้า กับข้าวอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ บรรยากาศดีภูเขาล้อมรอบ เหมาะสำหรับพาครอบครัวมานั่งพักผ่อนชิลๆสบายๆบนแพค่ะ พอทานข้าวกันอิ่มเสร็จแล้วเด็กๆก็เล่นน้ำกันค่ะ บนแพก็จะมีชูชีพให้หลายตัวเลยค่ะ เด็กๆสนุกกันใหญ่เลย
ก็แค่มีให้เราเราดูเฉยๆครับ ไม่ได้เลย
เดี๋ยวจะถ่ายวิวธรรมชาติรอบๆให้ชมกันด้วยนะคะ